ระบบบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัย คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา สิ่งสำคัญกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ เนื่องจากห้องปฏิบัติการถูกห้อมล้อมไปด้วยสิ่งคุกคามด้านความปลอดภัย เนื่องจากมีสารเคมีและอุปกรณ์ที่เปราะบางเก็บอยู่ในนั้น โปรดทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนความปลอดภัยภายในห้องปฏิบัติการ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและการบาดเจ็บ คำนิยามความปลอดภัยคือการปราศจากภัยหรืออันตรายที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในทุกๆด้าน ภัยคือสภาพการณ์ที่มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดการบาดเจ็บต่อบุคคล หรือความเสียหายต่อทรัพย์สิน ความเสี่ยงคือโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาด ความเสียหาย การรั่วไหล ความสูญเปล่า หรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ หรือการกระทำใด ๆ ที่อาจเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ซึ่งอาจเกิดขึ้นในอนาคตและมีผลกระทบหรือทำให้การดำเนินงานไม่ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย การควบคุมความเสี่ยงโดยใช้นโยบาย แนวทาง หรือขั้นตอนการปฏิบัติต่าง ๆ ซึ่งกระทำเพื่อลดความเสี่ยงและทำให้การดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ อุบัติเหตุคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมิได้คาดการณ์ไว้ล่วงหน้า ซึ่งก่อให้เกิดความบาดเจ็บ พิการ หรือตาย และทำให้ทรัพย์สินเสียหาย เหตุการณ์เกือบเกิดอุบัติเหตุ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วโดยลำพัง ยังไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตหรือทรัพย์สิน แต่ถ้าละเลยปล่อยให้สาเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นบ่อยๆ หรือยังมีอยู่อย่างนั้น อาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ในที่สุด การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ การสื่อสารนโยบาย การอบรมและพัฒนาบุคลากรด้านความปลอดภัย การประเมินและติดตามผลด้านความปลอดภัย สภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัย เช่น การขาดเครื่องกำบังหรือเครื่องกำบังไม่เหมาะสม การขาดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลหรือไม่เหมาะสม อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ชำรุด สถานที่ทำงานคับแคบหรือจำกัด ขาดระบบเตือนภัย อันตรายจากไฟไหม้และการระเบิด ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนการกระทำที่ไม่ปลอดภัยนั้น เช่น การทำงานไม่ถูกวิธีหรือลดขั้นตอน การมีนิสัยชอบเสี่ยง การคาดเดาสถานการณ์ผิด การใช้เครื่องมือไม่เหมาะสมกับงาน และการนำอุปกรณ์ความปลอดภัยออกจากระบบค่ะ แนวทางการจัดการเพื่อลดอุบัติเหตุและความสูญเสีย หนึ่ง การป้องกันและควบคุมก่อนเกิดเหตุ มีผลมากที่สุดในการสร้างมาตรฐานพัฒนาโครงการและการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ สอง การป้องกันและควบคุมขณะสัมผัสกับอันตราย ลดความรุนแรงที่อาจก่อให้เกิดอันตรายให้ลดลง สาม การป้องกันและควบคุมภายหลังที่อันตรายเกิดขึ้น ควบคุมสถานการณ์ต่างๆให้อยู่ในสภาวะที่ปกติหลังเกิดเหตุ ไม่อาจป้องกันอุบัติเหตุได้ แต่ช่วยลดความเสียหายให้น้อยลง การป้องกันและควบคุมก่อนเกิดเหตุ การกำหนดนโยบายในการทำงาน การฝึกอบรมผู้บริหาร การวางแผนและการตรวจความปลอดภัย การวิเคราะห์งานและการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน การสังเกตการปฏิบัติงาน การกำหนดระเบียบด้านความปลอดภัยในการทำงาน การฝึกอบรมพนักงานทุกระดับ การป้องกันและควบคุมด้านสุขภาพอนามัยของผู้ปฏิบัติงาน การประเมินผลโครงการป้องกันและควบคุม การป้องกันและควบคุมด้านวิศวกรรม การสื่อสารระหว่างบุคลากรในองค์กร การประชุมกลุ่ม การส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงาน และการจ้างและบรรจุการเข้าตำแหน่งงาน ระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ หรือระบบ เอส เปล ประกอบไปด้วย การบริหารระบบจัดการความปลอดภัย ระบบการจัดการสารเคมี ระบบการจัดการของเสีย ลักษณะทางกายภาพของห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์และเครื่องมือ ระบบการป้องกันและแก้ไขภัยอันตราย การให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ การจัดการข้อมูลและเอกสาร การบริหารระบบจัดการความปลอดภัยระดับประเทศ กฎหมายระดับสถาบัน แนวนโยบายจากผู้บริหารสถาบัน ระดับห้องปฏิบัติการ และแนวปฏิบัติตามมาตรฐาน มาตรฐานการเลี้ยงและใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ แผนกลยุทธ์แห่งชาติว่าด้วยการพัฒนาสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรฐานคณะกรรมการกำกับดูแลประจำสถาบัน จรรยาบรรณการใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ สภาการวิจัยแห่งชาติ พระราชบัญญัติสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ พ.ศ. สองห้าห้าแปด แนวทางการปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิจัย ความร่วมมือกับศูนย์พัฒนาความเป็นเลิศด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมและของเสียอันตราย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การปฏิบัติแนวทางคู่มือปฏิบัติระบบ ไอ ที เอส เปล เช็คลิสต์ พระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. สองห้าห้าสี่ ประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม พ.ศ. สองห้าห้าแปด มาตรฐานกรมโรงงานอุตสาหกรรม คำสั่งมหาวิทยาลัยพะเยาที่ สองหกหนึ่งหนึ่งทับสองห้าหกสาม เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ มหาวิทยาลัยพะเยา ประกาศมหาวิทยาลัยพะเยา เรื่อง นโยบายและแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ พ.ศ. สองห้าหกสอง คำสั่งคณะทันตแพทยศาสตร์ ที่ ศูนย์สองสี่ทับสองห้าหกสี่ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ระบบการจัดการสารเคมี มีการทำระบบข้อมูลสารเคมีและมีเอกสารข้อมูลด้านความปลอดภัย Safety Data Sheet มีการประเมินความเสี่ยง เช่น ทราบปริมาณสารที่ทำให้เกิดความเสี่ยงสูงสุดคืออะไร และมีปริมาณเท่าใด มีการจัดเก็บสารเคมีเหมาะสมตามความเป็นอันตรายของสารเคมี และมีการเก็บตามกลุ่มสารเพื่อความปลอดภัย มีการเคลื่อนย้ายสารเคมี มีเครื่องป้องกันภาชนะบรรจุสารแตกหกเสียหาย มีเอกสารข้อตกลงร่วมกัน ตัวอย่างระบบการจัดการสารเคมีของคณะทันตแพทยศาสตร์ องค์ประกอบที่ สอง ระบบการจัดการของเสีย มีการจัดประเภทของเสีย และมีการแยกประเภทของเสียปฏิบัติอย่างชัดเจน จากต้นทางรวมทั้งมีการจัดการทิ้งให้ถึงปลายทางอย่างถูกต้อง มีแนวทางในการลดของเสีย เช่น ลดสารเคมีตั้งต้น เปลี่ยนวิธีการทดลอง เป็นต้น มีคำสั่งมหาวิทยาลัยพะเยาที่ สองสี่สี่หนึ่งทับสองห้าหกสอง เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานการบริหารจัดการสารเคมีและขยะอันตรายในห้องปฏิบัติการ ภายในมหาวิทยาลัยพะเยา ระบบการจัดการของเสียของห้องปฏิบัติการ แสดงดังแผนภาพ องค์ประกอบที่ สี่ ลักษณะทางกายภาพของห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์และเครื่องมือ มีการจัดการใช้พื้นที่อย่างเหมาะสมและเป็นระเบียบปลอดภัย เช่น การจัดพื้นที่ มีการจัดวางและติดตั้งครุภัณฑ์ที่มีความเหมาะสมกับการใช้งาน ไม่ก่อให้เกิดอันตราย มีระบบไฟฟ้าแสงสว่างและไฟฟ้ากำลังเพียงพอในการทำงาน มีระบบระบายอากาศที่เหมาะสมสำหรับห้องปฏิบัติการ มีตู้ดูดควันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในกรณีที่มีตู้ดูดควัน มีระบบต่างๆ มีการดูแลและการบำรุงรักษา อุปกรณ์และเครื่องมือในห้องวัสดุศาสตร์ อุปกรณ์และเครื่องมือในห้องวิจัยพื้นฐาน ตู้ดูดควันพิษและตู้ชีวภาพ มีการตรวจสอบลักษณะทางกายภาพและงานระบบของห้องปฏิบัติการในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง งานสถาปัตยกรรม สอง งานสถาปัตยกรรมภายใน เช่น ครุภัณฑ์ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องมืออุปกรณ์ สาม งานวิศวกรรมระบบโครงสร้าง สี่ งานวิศวกรรมระบบไฟฟ้ากำลังและไฟฟ้าแสงสว่าง ห้า งานวิศวกรรมระบบระบายอากาศและระบบปรับอากาศ หก งานระบบฉุกเฉินและระบบติดต่อสื่อสาร องค์ประกอบที่ ห้า ระบบป้องกันและแก้ไขภัยอันตราย มีแผนผังทางหนีไฟปรากฏให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจน โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง มีอุปกรณ์สำหรับเหตุฉุกเฉินติดตั้งอยู่อย่างถูกต้องและใช้งานได้จริง มีการจัดทำและจัดเก็บรายงานการเกิดอุบัติเหตุ การประเมินความเสี่ยง ซึ่งนำไปใช้ในการวางแผนและใช้เพื่อการเรียนรู้ มีระเบียบปฏิบัติและป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยติดประกาศไว้ในที่เห็นได้ชัดเจน มีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่เพียงพอและเหมาะสมกับการใช้งาน องค์ประกอบที่ หก การให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ มีการให้ความรู้พื้นฐานที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย มีแผนการให้ความรู้แก่บุคคล เช่น รีเฟรชเทรนนิ่ง กระบวนการกระตุ้นจิตสำนึก เป็นต้น องค์ประกอบที่ เจ็ด การจัดการข้อมูลและเอกสาร หนึ่ง มีการจัดเก็บเอกสารและเป็นระบบที่สืบค้นได้ง่าย สอง มีเอกสารคู่มือในการทำงาน การวางแผนการบริหารจัดการความปลอดภัย การวางแผนการบริหารจัดการความปลอดภัย มีการกำหนดนโยบายความปลอดภัยที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลและกฎหมายไทย การวิเคราะห์ความเสี่ยงของห้องปฏิบัติการและพื้นที่ปฏิบัติงานทั้งหมด การกำหนดวัตถุประสงค์ด้านความปลอดภัย เป้าหมายระยะสั้น ระยะยาว การกำหนดทรัพยากร เช่น บุคลากร งบประมาณ อุปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน การกำหนดระบบติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง โครงสร้างการบริหารจัดการความปลอดภัยของคณะทันตแพทยศาสตร์ ดังแผนภาพ ร่างนโยบายความปลอดภัยของคณะทันตแพทยศาสตร์ โดยรวมแล้วการวางแผนการบริหารจัดการความปลอดภัยประกอบไปด้วย การมีโครงสร้างการบริหารจัดการความปลอดภัย มีคณะกรรมการความปลอดภัย มีการวางนโยบายกำหนดแนวทางและตรวจติดตามมาตรการ คณะทำงานความปลอดภัยแต่ละหน่วยวิจัย ภาควิชา มีการประสานงานและดูแลการปฏิบัติในพื้นที่รับผิดชอบ มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ตรวจสอบความปลอดภัยรายวัน รายงานความเสี่ยงและแนะนำการแก้ไข บุคลากรและนักศึกษาปฏิบัติตามมาตรการและรายงานอุบัติเหตุหรือเหตุไม่ปลอดภัยทันที การตอบโต้ภาวะฉุกเฉินในห้องปฏิบัติการวิจัย ภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การตอบโต้อย่างถูกต้องจะช่วยลดความสูญเสีย ประเภทของภาวะฉุกเฉินประกอบไปด้วย ไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจร สารเคมีหกรั่วไหล อุบัติเหตุและการบาดเจ็บ ภาวะปนเปื้อนชีวภาพ เหตุการณ์พิเศษ ไฟฟ้าดับหรือแผ่นดินไหว เป็นต้น การรับมือเมื่อเกิดไฟไหม้ ดึงสัญญาณเตือนไฟ แจ้งเตือนทันที ใช้ถังดับเพลิงให้ถูกประเภท อพยพตามเส้นทาง ห้ามใช้ลิฟต์ และไปอยู่รวมกัน ณ จุดรวมพล การรับมือเมื่อสารเคมีหกรั่วไหล หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรง สวมใส่ พี พี อี เช่น ถุงมือ แว่นตา หน้ากาก ใช้วัสดุดูดซับสารเคมีควบคุม ปิดพื้นที่และติดป้ายเตือน แจ้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทราบ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ล้างตา ผิวหนังด้วยน้ำสะอาด มากกว่า สิบห้า นาที ห้ามรักษาเกินความสามารถ ส่งโรงพยาบาลทันที หรือโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หรือเบอร์ฉุกเฉิน การจัดการปนเปื้อนชีวภาพ ปิดพื้นที่ทันที ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ บลีช กำจัดขยะติดเชื้ออย่างถูกวิธี บันทึกเหตุการณ์และรายงานผู้รับผิดชอบ การอพยพกรณีฉุกเฉิน ปฏิบัติตามแผนอพยพของห้องแล็บ เดินตามเส้นทางที่กำหนด ห้ามกลับไปเก็บของ รายงานจำนวนผู้รอด ณ จุดรวมพล อุปกรณ์และการเตรียมพร้อม ถังดับเพลิง ชุดปฐมพยาบาล ฝักบัว อ่างล้างตาฉุกเฉิน โทรศัพท์ฉุกเฉิน และการฝึกซ้อมที่สม่ำเสมอ ตัวอย่างป้ายเตือนความปลอดภัยสีต่างๆ การเตรียมความพร้อมช่วยลดความเสียหาย ทุกคนต้องรู้ขั้นตอนในการรับมือ และความปลอดภัยคือความรับผิดชอบของทุกคน ระบบการจัดการสารเคมี คณะทันตแพทยศาสตร์ ห้องปฏิบัติการมีการใช้สารเคมีที่หลากหลาย หากขาดการจัดการอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุรั่วไหล ไฟไหม้ และมลพิษ ดังนั้นระบบการจัดการสารเคมีจึงเป็นเครื่องมือสำคัญเพื่อความปลอดภัย หลักการสำคัญ การจัดซื้อและรับสารเคมี ตรวจสอบเอกสารปริมาณที่เหมาะสม การจัดเก็บสารเคมีให้แยกประเภท ไวไฟ กัดกร่อนหรือมีพิษ การใช้สารเคมีต้องปฏิบัติตามคู่มือความปลอดภัยหรือ เอส ดี เอส การกำจัดของเสียถูกวิธีตามกฎหมายและได้มาตรฐาน การจัดเก็บสารเคมี ใช้ตู้เก็บสารเคมีเฉพาะ เช่น ตู้สารไวไฟ ตู้สารกัดกร่อน ติดป้ายชัดเจนระบุชื่อ อันตราย แยกเก็บตามหมวดหมู่ ห้ามเก็บสารที่เข้ากันไม่ได้ไว้ด้วยกัน เอกสารและข้อมูลสำคัญ Safety Data Sheet ต้องมีประจำทุกสาร ทะเบียนสารเคมี ระบุวันรับเข้า วันหมดอายุ ป้ายสัญลักษณ์ จี เอช เอส แสดงอันตรายมาตรฐานสากล พี พี อี และอุปกรณ์ประกอบไปด้วยถุงมือกันสารเคมี แว่นตานิรภัย หน้ากาก ฝักบัว อ่างล้างหน้าฉุกเฉิน และถังดับเพลิงที่เหมาะสมกับสารไวไฟ การฝึกอบรมและซ้อมแผน อบรมผู้ปฏิบัติงานให้รู้จักอันตรายและการป้องกัน ซ้อมแผนกรณีสารเคมีรั่วไหลหรือไฟไหม้ มีทีมความปลอดภัยประจำห้องปฏิบัติการ สรุป การจัดการสารเคมีที่ดีจะช่วยลดความเสี่ยงต่อบุคคล ทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อม ต้องทำอย่างเป็นระบบ ครอบคลุม ตั้งแต่รับเข้า ใช้งาน กำจัด จัดการสารเคมีอย่างปลอดภัย จะช่วยป้องกันชีวิตและงานวิจัย ขอบคุณค่ะ